มะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ จากนโยบายรัฐบาลในด้านการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งฐานราก ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนและผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยการสร้างมูลค่าเพิ่มเศรษฐกิจชุมชนผ่านอัตลักษณ์ของพื้นที่ ส่งเสริมให้สามารถใช้ประโยชน์ และต่อยอดจากสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ภูมิปัญญาวัฒนธรรม และทรัพยากรในพื้นที่ รวมถึงปรับเปลี่ยนระบบการเกษตร ของประเทศไทยสู่สามสูง ได้แก่ ประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และรายได้สูง สำนักงานเกษตรอำเภอบางเสาธง ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในการพัฒนาการเกษตร เศรษฐกิจ และสังคมที่มีอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น ที่มีเรื่องราวแหล่งกำเนิดสินค้าเกษตร ทำให้มีความแตกต่างจากสินค้าที่ผลิตจากแหล่งอื่นๆ มีความโดดเด่น มีศักยภาพ และมีคุณค่าทางเศรษฐกิจ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม จากการยกระดับเพื่อเข้าสู่การรับรอง จี ไอ โดยมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ขับเคลื่อนการพัฒนา เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ด้วยวิธีการ ห้า สอดังนี้ สอที่ หนึ่ง ส่งเสริม หนึ่ง การใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันและกำจัดศัตรูมะม่วง สอง ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับบริบทของชุมชน ซึ่งทำการประมงและปลูกพืชคันบ่อ สาม ให้เกษตรกรผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ตามระบบการจัดการคุณภาพ หลักปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี จี เอ พี สอที่สองสาธิต หนึ่ง การขยายพันธุ์มะม่วง สอง การขยายสารชีวพันธุ์เพื่อใช้ป้องกันและกำจัดศัตรูมะม่วง การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ไอ พี เอ็ม สที่ สาม สนับสนุน หนึ่ง ต้นพันธุ์มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ สอง ต้นตอในการขยายพันธุ์มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ในพื้นที่ สาม สารชีวพันธุ์ในการป้องกันและกำจัดศัตรูมะม่วง สที่ สี่ สื่อสาร หนึ่ง สร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์มะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ และการขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย สอง ประชาสัมพันธ์ความโดดเด่นของมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการและข้อแตกต่างจากมะม่วงแหล่งอื่นๆ สที่ ห้า สร้างมาตรฐาน หนึ่ง ร่วมดำเนินการตรวจประเมินเบื้องต้นตามระบบการจัดการคุณภาพหลักปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี จี เอ พี สอง ร่วมกับคณะกรรมการในระดับพื้นที่ลงพื้นที่ประเมินผลมาตรฐานการผลิต สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ จี ไอ พัฒนาเศรษฐกิจให้ยั่งยืน หนึ่ง เพิ่มมูลค่าให้สินค้าชุมชน สอง เพิ่มรายได้และสร้างความสามัคคีให้คนในชุมชน สาม พัฒนาพื้นที่ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เยี่ยมชมการผลิตสินค้า จี ไอ สี่ สร้างโอกาสในการส่งออก ห้า สร้างจุดแข็งให้แบรนด์ หก คุ้มครองสิทธิชุมชนให้เป็นของชุมชนอย่างยั่งยืน กรมส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ